สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการ AirReport นะครับ เพื่อติดตามสถานการณ์รวมถึงแนวโน้มของสถานการณ์ PM สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ สำหรับวันนี้นะครับสถานการณ์ PM สองจุดห้า ในภาพรวมส่วนใหญ่ประเทศไทยเราก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานซะส่วนใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ พื้นที่นะครับค่าฝุ่นก็เริ่มขยับสูงขึ้นแล้วนะครับ โดยพื้นที่ที่อาจจะต้องจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษอยู่ตอนนี้นะครับก็คือพื้นที่ปริมณฑลแล้วก็พื้นที่ภาคกลางครับในขณะที่วันนี้นะครับพื้นที่ภาคเหนือนะครับพื้นที่ที่ต้องจับตาเฝ้าระวังก็คือที่จังหวัดอุทัยธานีพิษณุโลกแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ครับตอนนี้ที่สถานการณ์เป็นสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ สำหรับแนวโน้มสถานการณ์ล่วงหน้าเจ็ดวันนะครับพื้นที่ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดก็คือพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับที่ในช่วง สองถึงสาม วันข้างหน้านะครับสถานการณ์เนี่ยอาจจะมีการขยับสูงขึ้นในหลายๆพื้นที่ครับในขณะที่พื้นที่ภาคกลางนะครับภาคเหนือภาคอีสานนะครับแนวโน้มสถานการณ์ก็อาจจะขยับสูงขึ้นบ้างในบางพื้นที่นะครับแต่ว่าคาดว่าก็จะยังคงอยู่ในมาตรฐานซะส่วนใหญ่ครับ ในขณะที่ภาคตะวันออกและก็ภาคใต้นะครับแนวโน้มยังคงดีอย่างต่อเนื่องครับ ทางนี้นะครับช่วงนี้ทุกท่านก่อนออกจากบ้านหรือว่าออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็สามารถตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้ผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน Air for Thai แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้ผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษครับ และกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ